When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
ถ้าเราใช้วิธีตีตารางหาค่าต่างๆก่อน และเอาค่าที่ได้ในตารางนั้น ลงไปแทนค่าในสูตรสำเร็จ มันจะง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น ก็จะแสดงวิธีหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน โดยใช้ตารางหาค่าต่างๆก่อน แล้วจึงนำไปแทนค่าสูตรดังนี้ นะถ้าสนใจก็ดูนะครับ นะถ้าไม่สนใจก็ทำตามแบบตัวอย่างดังกล่าวนี้ อ้าว ก็จะใช้โจทย์เดิมนี่แหละ นะ จากข้อมูลจากโจทย์เดิมนี้นี่ เขาให้มา6ตัวเนี่ยให้ หาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน จะหาโดยวิธีตีตารางหาค่าต่างๆก่อน นะหาได้อย่างไร นะ ก่อนอื่นเราหา x bar ก่อน x bar หรือค่าเฉลี่ยที่นี้ต้องหาไว้ก่อนทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็ตาม ค่าเฉลี่ยและคณิตหรือ x bar นี่ก็นี่มีค่าเท่ากับ7ดิ นะนี่แล้ววิธีการหาไม่ต้องพูดมากแล้ว นะ ได้ x bar เท่ากับ7นะ เสร็จแล้วเราก็ตีตาราง นะตีตารางหาค่าต่างๆดังนี้ นี่แหละครับ วิธีตีตารางก็แบบนี้ นี่ ในสไลด์ไม่ออกมาแบบนี้นะ อาจจะดูไม่เข้าใจ กูจะอธิบายให้ดู นะ เอา ขอใช้วิชวลนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเนี่ยไอ้ค่าในตารางดังกล่าวเนี่ยโดยใช้วิชวล น่าจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น มองเห็นไหมเนี่ย อ้าวดูนะ ช่องแรกก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่มี6ตัว ซึ่งเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วค่าน้อยไปหาค่ามากนั่นเอง เห็นไหมครับช่องที่2 x ยกกำลังสองก็คือข้อมูล นะแต่ละตัวยกกำลังสองพอได้ตรงนี้ก็เป็น2ยกกำลังสองได้เท่ากับ 4อันนี้ก็เป็น4ยกกำลังสองดูให้ดีนะ เท่ากับ16นี่ก็เป็น6ยกกำลังสอง เท่ากับ36นี่ก็เป็น8ยกกำลังสอง เท่ากับ64นี่ก็เป็น10ยกกำลังสอง เท่ากับ100นี่ก็เท่ากับ12ยกกำลังสอง เท่ากับ100เท่าไหร่12ยกกำลังสองไปเท่าไหร่ คิดตามไปด้วยสิ144นี่เป็นช่องของ x ยกกำลังสองหมายถึงว่า ข้อมูลทุกตัวยกกำลังสองนั่นเองแต่ละเอาเนี่ย ผลลัพธ์ของข้อมูลทุกตัวยกกำลังสอง บวกเข้าไป4บวก16บวก36บวก64บวก100บวก144ได้เท่าไหร่ ได้ผลบวกเท่าไหร่ ได้ผลบวกรวมทั้งหมดเท่าไหร่364นะรวดเร็วทันใจเลย นี่เราก็รวมเอาไว้ เรียกว่าซิกมาของ xi ยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับข้อมูลตัวที่1ตัวที่6มีค่าเท่ากับ364นี่แหละเราจะเอาไปแทนค่าลงในสูตรช่องนี้ไปแทนค่าสูตรที่1ขอโทษช่องนี้นำไปแทนค่าสูตรที่2เพราะสูตรที่2มันจะมี ผลบวกรวมของ x ยกกำลังสองนี่อยู่ นะอันนี้ใช้ไปแทนค่าสูตรที่2นะ ต่อไป ช่องนี้ล่ะ xi ลบ x bar หมายถึงอะไร ข้อมูลตัวที่1คือ2นี่ ลบ x bar x bar ไปเท่าไหร่7ได้เท่าไหร่ ลบ5นี่ล่ะ ข้อมูลที่2 4ลบ x bar ก็คือ7เท่ากับ ลบ3นี่ก็คือ6ลบ7ก็เท่ากับ ลบ1นี่8ลบ7ก็เท่ากับ1นี่ก็10ลบ7ก็เท่ากับ3นี่ก็12ลบ7ก็เท่ากับเท่าไหร่5นี่เรียกว่า xi ลบ x bar นี่ช่องนี้ก็เอาค่าเราเนี่ยไปยกกำลังสอง เนี่ย ก็มาเป็นช่องที่4นี่ เนี่ยเขาบอกว่า xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง อ้าวนี่ก็ได้เป็น ลบ5ยกกำลังสองได้อะไร25นี่ก็เป็นลบ3ยกกำลังสองได้อะไร9นี่ก็เป็น ลบ1ยกกำลังสองได้อะไร1อันนี้ก็เป็น1ยกกำลังสองได้อะไร1อันนี้ก็เป็น3ยกกำลังสองได้อะไร9นี่5ยกกำลังสองได้อะไร25แล้วมาบวกกันเข้าไปให้หมด นี่เอาผลบวกรวมเนี่ย เราก็จะได้เป็นซิกมาของ x นะ xi นี่ ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับตัวที่1ถึงตัวที่6ก็ได้เท่าไหร่ครับ70เห็นไหมล่ะ ได้70 ช่องนี้ เราเอาไปใช้นำไปแทนค่าในสูตรที่หนึ่งเพราะสูตรที่หนึ่งมันมี นี่ มันมีในสูตรมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ นี่วิธีใช้ตารางหาค่าต่างๆก่อน แล้วนำเอาค่าที่ได้นี่ไปแทนค่าลงในสูตรนะ เข้าใจนะ อ้าวที่กลับมาดูในสไลด์ต่อไปครับ เอาดูในสไลด์นี่ครับ ที่ดังกล่าวเนี่ยออกมาก็เป็นรูปนี้ นี่ในสไลด์นะนี่ได้แล้วนี่ ผลบวกรวม ของ xi ยกกำลังสอง ตั้งแต่ตัวที่1ถึงตัวที่6ได้364นะ อันนี้ก็ได้ผลบวกรวมของผลต่าง ของข้อมูลแต่ละตัวกับค่าเฉลี่ยคณิตซึ่งยกกำลังสองแล้ว ตั้งแต่ตัวที่1ถึงตัวที่6แล้วเท่ากับ70ทีนี้ถ้าเราใช้สูตรไหน ใช้สูตรหนึ่งใช่ไหมอ้าวใช้สูตรหนึ่งก็อ้าว <coughs> นี่สูตรนี้ อันนี้เรารู้ยังว่ามีค่า70 n คือ6ก็แทนลงไป ก็ได้ s เท่ากับรากที่2ของ70หาร6นะ ก็ได้เท่ากับรากที่2ของ 11.66 70หาร6เนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์มันเป็น 11.66 นะ มันอยู่ในรากที่2ถอดรากที่2 11.66 ออกมา ได้ 3.42 ได้แล้ว ค่าเป็นมาตรฐานหรือ s สูตรที่1ดูสูตรที่2 <coughs> ถ้าเราใช้สูตรที่2เอา ค่าจากตารางที่เราได้เมื่อกี้นี้ นำมันมาแทนค่าเราในสูตรที่2นี่สูตร2นี่ไหมครับ s เท่ากับรากที่2ของ ซิกมา ของ x i ยกกำลังสองเมื่อ i เท่ากับ1ถึง n หารด้วย n ลบด้วย x bar ยกกำลังสอง แล้วก็เอาค่าของซิกมา x i ยกกำลังสองนี่มาคือ70นี่แทนลงไปเอ้ย364นี่แทนลงไป n เท่ากับ6แทนลงไป x bar ยกกำลังสองก็คือ7ยกกำลังสอง แทนค่าลงในสูตรอยู่ในเครื่องหมายรากที่2นี่364หารด้วย6ก็จะเหลือเป็น 60.66 ลบด้วย7ยกกำลังสองคือค่า x bar 7ยกกำลังสองคือ7คูณ7ได้49ลบด้วย49เหลือเท่าไหร่ครับ 60.66 ลบ49ก็เหลือ 11.66 อยู่ในเครื่องหมายรากที่2ถอดรากที่2ออกมา รากที่2ของ 11.66 นักเรียนก็คงจะหาได้นะ ก็ได้เป็น 3.44 ได้แล้ว ครับ อันนี้เป็นวิธีการนะที่ครู มานำมาให้ดูเกี่ยวกับว่าถ้าเรา ใช้ตาราง หาค่าต่างๆก่อน แล้วนำมาแทนค่าลงในสูตรที่หลังมันก็สะดวกดีนะ หรือเธออาจจะไม่อยากตีตารางมันยุ่งยากมากก็ใช้วิธีหาค่า เบี่ยงเบนมาตรฐานตามสูตร1สูตร2นั้นตามขั้นตอนที่1ที่2ที่3ไปก็ได้ จะใช้วิธีไหนก็ได้นะ ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คงจะ พอจะเข้าใจนะครับเรื่องวิธีการหา ค่าอะไรล่ะ เบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ S หรือ SD อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ย่อ ก็คงจะทำได้ อันนี้ปลายภาคเรามีการออกสอบในเรื่องนี้มากนะครับ นะ ไปทบทวนทำความเข้าใจให้ดีนะ วันนี้ก็ เรายังมีเวลาอีก1 อาทิตย์ก่อนที่เราจะสอบวังไกลกังวล นะ ก็คงจะยังอยู่ในเรื่อง การหาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวน ความแปรปรวนนี่มันมาจากค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะ มันต่อเนื่องกันนะเกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กัน วันนี้หมดเวลาก็